สวัสดีครับผมพบกับผมหนึ่งนะครับกับเกมpoke sagaนะครับผม วันนี้นะครับก็จะมาสุ่ม วงล้อนะครับ จะมาหมุนเอาฟักทองอีกนะครับผม มาดูว่าวันนี้เหลืออีกหรือเปล่านะครับ โอเคไม่เป็นไรจัดมางามๆมีอยู่10,000นะ สำหรับเพชรนะครับ10,000กว่านะครับ มาเลยดีกว่านะครับ ปึ๊บครั้งที่หนึ่ง โอเคมา10นะครับ สุ่มครั้งที่แล้วรู้สึกว่าจะได้20นะครั้งแรกนะครับ ครั้งที่สอง โอเค เริ่มเกลือแล้วนะครับ ครั้งที่3นะครับ จัดมางามๆ ไม่ออกจาก5เลยนะครับ มาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ปึ๊บ10นะครับ เหมือนจะ ฟิตไว้แล้วนะครับว่า จะออกให้ประมาณไม่5ก็10ประมาณนี้หรือไม่ก็เพชรนะครับ จะเลื่อนสุดๆไปเลยนะครับผมเกลือสุดๆไปเลย ไปครั้งที่5นะครับ5นะครับครั้งที่5ก็5นะครับ เอ้ย เอาเข้าใหม่สัก2ครั้ง ครั้งที่3ไป10นะครับมีเทคนิคอะไรแปลกๆไหมครับ แชร์กันได้นะครับผมเบอร์ มา1 2 3 4 5ครั้ง เอาเข้ามา5ครั้งแล้วกดเลย ใครบอกทริคนี้ไหมเนี่ย กลับมา5นะครับ อีก3ครั้งนะครับ ไปเลยดีกว่านะครับ ปึ๊บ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 โอ้โหนะครับ ปึ๊บเรากดหยุดเลย เรากดหยุดเลย10โอ้โห ครั้งสุดท้ายนะครับ3 2 1ไป กดหยุดไว้10นะครับโอ้โห เกลือหนักกว่าเดิมอีกนะครับ เหลือเพชรอยู่ 5,000 นะครับ ใช้เพชรก็ได้กล่องประดับโง่ๆมานะครับ อุปกรณ์ระดับสูงนะ กิจกรรมก็เกลือนะครับ สายฟรีก็เริ่มอยู่ยากนะครับสำหรับเกมนี้นะครับ อะไรนิดๆหน่อยๆก็เติมนะครับ วอลเคเนียนนะครับ มาในวันนี้นะครับ รางวัลอะไรก็ไม่มีนะครับ รับรางวัล VIP อะไรก็ไม่มีนะครับ ถ้าใครเติม VIP ไหนก็คงรู้นะครับ ว่ารับอะไรได้ถึงไหนนะ สายฟรีนะครับ ได้อยู่ นี่ VIP 0 นะครับ ได้ผลไม้มา10นะครับ ที่เหลือก็ อะไรไปทำอะไร นิดๆหน่อยๆ ไม่มีประโยชน์นะฮะ VIP 14 นะครับ จะได้ไปทุกวันนะครับ แผ่นเปลี่ยนสกิลลึกลับนะครับ สีทองนะ สายฟรีนะครับ อยู่ยากนะครับ แลกใครจะแลกก็แลกนะครับ นี่ก็ ผมว่าทำ เก็บไว้ทำ master นะครับ ผมว่าเก็บ เศษชิปไว้ดีกว่านะครับ คุ้มกว่ากันเยอะเลยนะครับ ฟักทองนี่นานๆจะมาทีนะครับ แต่เศษชิปเราเก็บได้ทุกวันอยู่แล้วนะครับ ตี3 ทุ่มนะครับ3 ทุ่มถึง3 ทุ่มครึ่งนะครับ ตีไปเถอะ เดี๋ยวก็ชนะไปเองนะครับ พลังน้อยๆก็อย่างว่านะ ก็ตีเผื่อจะชนะก็ลำบากอยู่เหมือนกันนะครับ ก็ในกิจกรรมอื่นก็พอจะมีอยู่นะครับ แต่ผมจำไม่ได้แล้วเหมือนกันนะครับ ได้อะไรบ้างนะ ผมกวาดล้างมันมีโผล่มาอยู่นะครับ เศษชิ้นส่วน แต่ผมจำไม่ได้เหมือนกันว่ามันอยู่ ด่านไหนนะ จะทำร่าง master ไม่ใช่ว่าจะมีแค่ฟักทองนะครับ เศษชิปก็ทำได้นะครับ เศษชิปมีอยู่1,000 กว่านะตอนนี้นะ จะทำโฮโอร่าง master อยู่นะครับ แต่ก็ยังไม่มีนะ ดูนะครับ พวกนี้มันก็ เราจะแลกมาเป็นเศษชิป ที่เป็น ชิปเปล่าๆนะ ลูเกียเราก็มีแล้วเราก็แลกไปนะครับ ไคโอก้าเราก็มีแล้วนะครับ เราก็แลกไป คลิปนี้ไม่ใช่ว่าจะมาสุ่มฟักทองเฉยๆนะครับ มาคุยเล่นนะฮะ ดาร์กไลท์เราก็มีแล้วนะครับ เราก็แลกไปเป็น เศษที่นี่นะครับอาเซอุสเราก็มีแล้ว เราก็แลกไปนะครับ ฟิเซอร์เราก็มีแล้วนะครับ เราก็แลกไปอีก เอนเต้เราก็มีแล้วนะครับ เราก็แลกไปอีก เมตากอสนะครับ เราก็มีแล้ว เราก็แลกไปอีก คอยคิงนะครับ ไม่แน่ใจว่าคอยคิงร่างไหนนะ เราเก็บครบทุกร่างหรือยังวะ เหลือร่างทองนะครับ ที่ยังไม่มีนะ เอาไว้ก่อนก็ได้ ตัวหินนี่เราก็ยังไม่มีนะครับ เราเก็บไปก่อน ตัวแมลงสาบตัวนี้มีแล้วนะครับ เราก็แลกไป โกดัก เราโกดักร่างชิปเรายังไม่มี เราก็เก็บไปก่อน เก็บโคงะเรานะ เราก็เก็บไปก่อน ตัวพิษเราก็ยังไม่มี เราก็เก็บไปก่อน มากราดอนใต้ดินเรามีแล้ว เราแลกไว้เลย โอเคหมดนะครับ ก็ได้มาเป็น 2,325 นะ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ ไม่มีอะไรมากมายนะ ของลับก็พวกนี้นะครับ ตีกิวนะครับ ไม่ทราบว่าหัวกิวผมหลับหรือยังนะครับ ไม่เห็นเข้าไปตีกิวเลยนะครับ แล้วก็ รางวัลก็ไม่ส่งด้วยนะตอนเช้านะครับ เป็นอะไรก็ไม่รู้นะ สงสัยไม่ได้เข้าไปดูมั้ง ตัวเองไม่ได้ตี นึกว่าจะไม่ชนะหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันนะครับ ถ้าหัวกิวยังดูผมอยู่นะครับ ช่วยส่งให้หน่อยนะครับ เพชรนะครับ ผมอุตส่าห์ไปแอบตีเข้ามานะครับ เดี๋ยวกดให้ดูนะครับ สกิลนะครับ นี่เห็นไหมนี่หลังนะ ผมไปตีไป15นะครับ นี่เห็นไหมผมตีไป15นะครับ แล้วก็หลังนี้นะครับ ตีไป12นะครับ ก็ชนะมา2หลังนะ หลังละ40นะครับ หลังละ40นะ ได้วันละ80นะ หัวคิวนะครับ อย่าลืม น่าจะลืมมาแหละ คงคิดว่าจะไม่ชนะ เพราะว่าอาทิตย์ที่แล้วหัวคิวเข้ามาช่วยตีก็ยังไม่ชนะเลยนะครับ คือเขาห่วงบ้านมากนะครับ ทีมตรงข้ามนะครับ โอเค ก็ไม่มีอะไรครับ มาบ่นเล่นๆเฉยๆนะ สำหรับฟักทองนะครับ ก็มาบ่อยๆ แล้วก็แลกไว้บ่อยๆได้ครับ เพราะว่าเพชรเราก็ยังหาได้นะครับ โอเคครับ คลิปนี้นะครับ ก็จบคลิปเพียงแค่นี้นะครับผม คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับ หลับฝันดีครับผม